ครับ
บีบใส่หม้อนี้เลยนะ
บีบครับ
อู้
แจ่วฮ้อนไปลองอันนี้จะใส่มาล่า
หรือว่ามันจะข้นไปหรือไม่ลุงเด่น ลองเบิ่งก่อน
เขาบอกสำหรับ8ท่านนะถุงเนี้ย
ป้าโท
ใส่ไปอีกหน่อยนึงพี่ต้องการความเข้มข้นหน่อยนึง ก็หิวอู้หอมเนาะ
อืม
กลิ่นมันนะครับ
โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายถุงหนึงเหมือนจะดูน้อยๆแต่ว่า
กลิ่นมันนะครับ เขาเขียนว่าได้8ท่าน
อ๋อไปค่ะยงค่ะจะเอาช้อนอะไรให้
จ้าจ้าจ้าโธ่ โอ้เอาผักบุ้งเอาโหระพาใส่
นี่
ชอบยายใครชอบอะไรก็ใส่ตามนั้นเลย โอ้จิ้มน้ำแจ่วฮ้อนกันเลยจ้าเด้อ สดฮ้อนๆเป็นตามีแห้งไหม นี่ สดนี่น้ำแจ่วฮ้อนครับเป็นแจ่วฮ้อนสำเร็จรูปเนาะ ยกซดเขาบอกกินแจ่วฮ้อนมันต้องยกซด
แซ่บ
โอ้ใส่ไปโหระพาเข้าไปแล้ว ใส่ชีฝรั่งเข้าไปแล้วเข้าละ โอ้ ได้อยู่นะ โอเค
นี่ขอใส่พริกนี่อีกหน่อยให้มัน
งั้นมันกิน
ฉาๆหน่อยนะ
ที่จริงกินแจ่วฮ้อนนี่ถ้าไม่มีโหระพากับไม่มีอันนี้ไม่มี
ไม่เข้ากันเนาะ
มีโหระพากับชีฝรั่งปุ๊บ กลิ่นมันชูมาเลยอ่ะแบบ
ไม่เข้ากันกินหอม
ครับสดฮ้อนๆอ่ะ เนื้อน่องลายหั่นบางๆอันนี้ยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะกินแบบเนื้อหวานๆ original
เข้าไปเหมือนเดิม
อันนี้หน่อย สูตรนี้หน่อย หม้อไฟเฉฉวน หม้อไฟฉงชิ่ง ปลาเก๋าครับ แจ่วฮ้อนอร่อยกว่าวะ แจ่วฮ้อนเข้มข้น
แจ่วฮ้อนเป็นพระเอก สักครั้ง
แซ่บจริงอยู่จ้านี่แก้วฮ้อน
กับ
แก้วฮ้อนหยังก็ของ
แจ่วฮ้อนยกซด
ยกซดสิ
ไป แล้วต้องกินกับข้าวเนาะกินไปเรื่อยๆเนาะ
นั่งกินยาวๆอร่อย
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เนื้อก็
โอ้ยฮ้อน
อร่อย
แซ่บปะ แซ่บ
ครับก็บรรยากาศฝนตกอากาศดีๆ
แจ่วฮ้อนยกซด
ครับ